สวัสดีครับชาวซูเปอร์สไตร์นะครับวันนี้เรามา strike ไปพร้อมๆกันนะครับกับฟุตบอลทั้งหมดสามคู่เริ่มต้นกันที่ฟุตบอลตุรกีคัพนะฮะเกมระหว่างอารัญญาสปอร์เจอกับ Kasimpasa นะครับแน่นอนถ้าดูตารางคะแนนแล้วเนี่ย Kasimpasa ค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนนะครับเป็นทีมเนี่ยแบบ top ห้าขณะที่อารัญญาสปอร์ก็ยังเป็นทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นนั่นเองนะครับแต่นี่คือบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอารัญญาสปอร์ฮะวันนี้เล่นเป็นเจ้าถิ่นแฮนดิแคปให้เสมอเลยนะฮะถามว่าเป็นเพราะว่าอะไรรายการบอลถ้วยมันสูสีจริงๆนะครับผิดหวังมาเยอะผมเองก็เจ็บมาเยอะกับบอลถ้วยแบบนี้นะครับอารัญญาสปอร์ครับห้านัดหลังสุดนี้ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับก็เกมล่าสุดเนี่ยอุ่นเครื่องชนะซาคายาสปอร์ สามหนึ่ง ด้วยกันครับขณะที่ Kasimpasa เองนะฮะลงเล่นสองเกมกดคู่แข่งไป แปดลูกนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นการชนะทีมใหญ่อย่างเบซิกตัสด้วยนะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมมองว่า เกมคู่นี้ค่อนข้างสูสีนะครับแต่ถ้ามองกันที่บอลถ้วยแบบนี้เนี่ยผมอยากให้ดูที่ประสบการณ์แล้วก็เรื่องของเกมรุกของ Kasimpasa ซึ่งประสบการณ์เหนือกว่าแล้วก็เกมรุกดีกว่าขณะที่ทีมเจ้าบ้านอารัญญาสปอร์เสียประตูนะครับห้าเกมเนี่ยนะครับก็เสียประตูเป็นว่าเล่นเลยทีเดียวนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับโดนกดไปหนึ่งเม็ดสองเม็ดสี่เม็ดแล้วก็ห้าเม็ดด้วยกันนะครับขณะที่ Kasimpasa ค่อนข้างเกมรุกเฉียบขาดมากๆวันนี้มั่นใจว่า Kasimpasa จะใช้เกมน็อกเอาท์แบบนี้บุกไปเอาชนะได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูฟุตบอลโกปาเดเรนะครับฟุตบอลสเปนครับบอลถ้วย Real Sociedad อันดับแปดเจอกับเรอัลเบติสอันดับเจ็ดนะครับคู่นี้ Real Sociedad เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเกมคู่นี้เจอกันมาแล้วนะครับเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นค่อนข้างสูสีครับฟอร์มก็สูสีด้วยกันทั้งคู่ประมาณหนึ่ง ฟอร์มเจ้าถิ่นจะค่อนข้างได้เปรียบมากกว่าเพราะว่าสามนัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้สองเสมอหนึ่งครับชนะเอสปันยอลเสมอเรอัลเบติสแล้วก็ชนะเรอัลมาดริดได้ถึง สองศูนย์ ขณะที่เรอัลเบติสเองไม่ชนะใครมาสี่เกมแพ้สองเสมอสองนะครับเจอมาดริดก็แพ้มาหนึ่งประตูต่อสองด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าดูตารางคะแนนในลีกเนี่ยนะครับเรอัลเบติสมากกว่าแต้มเดียวอันดับดีกว่าหนึ่งอันดับนะครับแต่ Real Sociedad ฟอร์มกำลังหรูเลยตอนนี้และเป็นบอลถ้วยอันดับมาวัดกันไม่ได้ในขณะเดียวกันแถมยังได้เล่นเป็นเจ้าถิ่นอีกต่างหากนะฮะบอลถ้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังมานี่ดีกว่าเห็นๆนะครับวัดกันที่ปัจจุบันขอเชียร์ Real Sociedad ปลอดภัยไว้ก่อนครับด้วยแฮนดิแคป ศูนย์จุดสองห้า นะเพราะว่าแฮนดิแคปคู่นี้เนี่ยให้ Real Sociedad ต่ออยู่ ศูนย์จุดสองห้า นี่แหละเลือกเชียร์ Real Sociedad ดีกว่าปลอดภัยนะครับส่งบอลดีกว่าช่วงนี้ชนะ สองหนึ่ง ครับปิดท้ายด้วยโกปาเดเรเกมล้างแค้นของบาร์ซ่าครับหลังจากที่ออกไปแพ้เลบันเต้มา สองหนึ่ง นะครับวันนี้แฮนดิแคปล่อไปสองลูกครึ่งถึงสามนะครับบาร์ซ่าเป็นจ่าฝูงในลาลิก้าขณะที่เลบันเต้อยู่ในอันดับที่สิบ อ่าสิบสอง นั่นเองนะครับ มีอยู่แค่ ยี่สิบสาม แต้มห่างกันครึ่งๆเลยฮะ บาซ่าวันนี้จัดเต็มแน่นอน บาบาเด้น่าจะจัดเมสซี่ลงเล่น หลุยส์ ซัวเรสจะพร้อมหรือเปล่า แต่พวกอุสมันเดมเบเล่ เซอร์คิโอบุสเกต แล้วก็คูตินโญ่น่าจะได้ลงเล่นโอกาสในเกมวันนี้นะครับ โดยที่บาร์เซโลนาฟอร์มล่าสุดก็กลับมาเอาชนะเอบา สามศูนย์ ขณะที่เลบันเต้ไปแพ้แอตมาดริดมา ศูนย์หนึ่ง นะครับ การชนะบาซ่าในเกมในบ้านของตัวเองทำให้วันนี้บาซ่าต้องเล่นเพื่อล้างแค้นกู้ศักดิ์ศรีความเป็นว่าที่แชมป์ลาลิก้าให้ได้นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมว่า สามศูนย์ ยังไงก็มาแน่นอนเลือกเชียร์บาร์เซโลนาไว้ก่อน เพราะว่าวันนี้จัดเต็มแน่ๆนะครับ บาซ่านะฮะ แล้วก็เลือกเชียร์ Real Sociedad แล้วก็รวมไปถึง Kasimpasa นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี อย่าลืมสมัครสมาชิกกันนะครับที่ แอทสี่ยอดกุมารนะครับ สวัสดีครับ